จากการคัดสรรวัตถุดิบรังนกแท้จากธรรมชาติ ผ่านกระบวนการตรวจเอกลักษณ์ด้วยเครื่อง FTIR และผ่านการรับรองการตรวจหาสารปนเปื้อนต่างๆ จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ รวมถึงได้รับการรับรองการตรวจสอบกรดไซอาลิก จากแลบที่ได้มาตรฐานของประเทศจีน ก่อนเข้าสู่กระบวนการทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน และส่งต่อเข้าสู่โรงงานผลิต โรงงานของเราผ่านการรับรองมาตรฐานทั้งสภาพแวดล้อมภายนอกและภายในอาคาร ควบคุมด้านความสะอาด ความปลอดภัยในทุกขั้นตอนการผลิต เรามุ่งเน้นพัฒนาผลิตภัณฑ์และคิดค้นสูตรต่างๆ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้เครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูปที่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ภายใต้แบรนด์ DokBuaKu เราเลือกเครื่องจักรที่มีเทคโนโลยีสูงสุด ทันสมัย ได้มาตรฐาน สามารถควบคุมให้คงคุณค่าของวัตถุดิบ และสัมผัสรสชาติของเนื้อรังนกแท้ๆ จากธรรมชาติ ก่อนนำมาบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบมาเฉพาะ ควบคุมด้วยเครื่องจักรระบบอัตโนมัติ ผ่านการฆ่าเชื้อทำความสะอาด และปิดฝาขวดด้วยระบบสุญญากาศด้วยเครื่องจักรเฉพาะเท่านั้น และนำไปฆ่าเชื้อด้วยระบบไอน้ำความร้อนสูง เพื่อรักษาคุณค่าของรังนกให้อยู่ได้นานที่สุด ก่อนบรรจุลงกล่องและหีบห่อด้วยระบบ Automatic Packing Machine โรงงานของเราใช้ระบบน้ำ Reverse Osmosis หรือ RO พร้อมเยื่อกรองเมมเบรนที่มีความละเอียดถึง 0.0001 ไมครอน ช่วยกรองโลหะหนัก สนิมเหล็ก คลอรีน หินปูน และใช้โอโซน system UV เพื่อฆ่าเชื้ออีกครั้ง ผ่านกระบวนการตรวจสอบคุณภาพที่ได้มาตรฐานก่อนวางจำหน่าย เพื่อให้คุณได้ดื่มเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปที่ดีที่สุดจากดอกบัวคู่ เพื่อการดูแลสุขภาพที่ดี แข็งแรง อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดตลอดไป